สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสาวลาาทุกคนเนาะสวัสดีครับขอต้อนรับขอชู่ชองวิลเล่เหตุโศคและสาว,าวาล่าผ้าร่วยครับเมื่อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาอยู่ที่อ่างข้าบ,บากพี่น้องหรือว่าอ่างหินแผงแถวนี้อื้นอ่างหินแผงนะครับหรือว่าอ่างข้าบ,บากนะครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนแรกบรรยากาศเย็นๆครับวิวอ,อากาศดีๆนะครับพี่น้องสีผ้าเอฟซีมาเที่ยว เนี่ยมาชมบรรยากาศสวยๆของอ่างเก็บน้ำหวยคำบาดตอนนี้กันสิประมาณอยู่ห,าายห้ามงแรงเนาะสาวเล่าเนาะโดยห้าโมงแรงของแรงของวันที่อย่างนึงวันที่ยี่สิบยี่สิบห้าวนันที่เสาห้าเนาะเมียนยี่สิบห้าแต่ว่าทั้งคุณมันเอือนเสาห้าเมียนถ<ะ>ามฟั่งเราจะเอือนเสาห้าเออบ้านนี้ทั้งช่องเห้ามือนี่มาเที่ยวกับบ่ได้มาเที่ยวซื้อได้สา,าวเล่าเป็นวะเมน สีได้ยังมาฝากตอนเอฟซีได้ตัวเลขแนวทางเลขมีที่มาเนาะมาฝากมาตอนเอฟซีทั้งตัวเลขไม่ที่มา้ยเป็นเป็นโค้งสุดท้ายบอกหรือเป็นโค้งไหนนี่เป็นโค้งสุดท้ายบ่โอ้แมนครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าทั้งทั้งสองเฮาได้คุยกับเจ้าของแนวทางเิ่นแล้วว่ากถือว่าไก่โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเอฟซีก็คอมเมนต์มาหลายเนาะสาวเล่านะโดยคอมเมนต์มาหลายว่า อยากได้โครงสุดท้ายแล้วเนาะเอออยากตัดอยากได้ชุดตัด,ด,ดคัดเน้นแล้วเพระาะว่าเอฟซียันหายิบจับสลากกินแบงบ่ไดดแม่สาวเราญานมันญานสลากกินแบงเมืดอก่อนเนาะสิน้ำหาบ่ไดดเนาะอืมแล้วบานนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะจากทังช่องเฮาบ่าว่าสิเป็นสาวลรา,าลว,ว้ารวยวิไลแห่งโชคนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเอฟซีน้ำพร้อมเนาะสาวเาวเนาะของเอฟซีทังช่องเฮาทุกคนเนาะ่เฮาได้ตัวเลขแนวทางมา อาจจะยังทันอยู่เนาะไปหาจับสลากินแบงในตอนนี้ครับ,ง,บงวดงวดที่แล้วพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขของตัวเลขมิติมานะครับเขาแตกบนลังนะครับเพราะว่าห้องเคยเสนอไปแล้วเนาะสาวเล่าเนาะเป็นคลิปก่อนๆนั่นแมนบอกอันซองซอลเราพารวยอาจจะยังว่าได้ลงเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ซอลเราพารวยเออแมน่นแมนครับช่องวิลลย์โซ่งนี่ลงไปลงมากนีสองงวดแล้วสาวเล่าพารวยนี่ เป็นคลิปแรกครับม,มือน,นี้ที่เ,เ<า>ข้าท่าย่ำเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายนำเนาะ FC ทุกคนแมนครับสำหรับเนี่ยทางตัวเลขมีทีมานะครับเป็นโค้งสุดท้ายท่ายสุดว่าจาของเนี่ยทางเพื่อนสีวงกลมให้ตัวใดนะครับสายวิ่งสายแลีนเพื่อนสอีวิ่งให้ตัวใดแนนนะครับพี่น้องเข้าตอนนี้กับทางแอดเข้าการร่างสีเขียนเนี่ยทางตัวเลขอยู่เพราะว่าโท้คุยกันสดๆเมื่อกี้นี่ครับเพื่อนนะครับเพราะว่า ทังช่องเข้ากะขอไปเนาะสาวเล่าเนาะเพราะว่ายานเอฟซีหาซื้อโบท่านแมนบอแมนต้องหามาให้ทันเนาะยานหาซื้อโบทันไไสำหรับตัวเลขแนวทางหวยเลขมีที่มาเนาะครับประจํางวดประจํางวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะครับพี่ซีอดนี้งวดก้อนนั่นแตกบนล่างรีสาวเล่าดยแตกบนล่างแต่ว่าเสียดายที่สาวเล่าก็่ได้เอามาลงใหเอฟซี FC ทางช่องสาวเล่าได้ เป็นตัวเลขแนวทางเนาะโอ้สรุปแล้วก็เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของส่องสาวเล่าพ้าลวยนําตัวนี้เป็นกาสดเีเป็นคลิปแรกม่มบะโ,โอ้ครับเป็นคลิปแรกของส่องสาวเล่าพ้าลวยนะครับแต่ว่าส่องวิไลเหตโชงนั่นนะครับถ่ายทํำมาหลายคลิปแล้วนะครับเอาครับพี่น้องอีกร้อยอีกสักครู่นะครับกับเบงวิวสวยๆของอ่างข้าบากเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศดีๆครับ อ่างคํำบากอ่างหุ่นหินแผงนะครับตอนนี้นะครับทา้งเอฟซีเข้าทั้งแอดกำลังเขียนตัวเลขเน่าทางอยูนะนะครับาการลอสักคู่คู้อกกันไปนะครับบางคนก็จะว่าเขาเอาดูเ้าด่วนเนาะสาระแมนว่าท่านเฮาบอกวบาดูเบาดนมันก็น aka, จะบวกรบแปดนาทีเนาะถ้าบวกรบแปดนาทีแล้วกะพวกแอดกะซี่ลงโฆษณาบวได้เนาะก็จะบวได้บวมีรายได้เติมน้ำมันไปหา ตัวเลขแนวทางคาคลิปได,ด้ดีๆเนาะมาฝากมาต้อน FC ทางต้องเฮาเนาะกับแมนนี่ครับคือเหตุผลอ่านเวลาอัดคลิปสดอ่าพละคนเคฟ FC บางท่านกะไม่เข้าขใจเนาะครับกับคอมเมนต์ว่าเป็นยังคือว่าหลายแมนบ่ลสาวเล่าแมน,นบานงบางคนกับไม่เข้าใจว่าคอมเมนต์ว่าเฮาว่าหลายเนาะแล้วก็ว่าโดนค่ะถ้าเฮาบอเว่าโดนมันกับ,บ่ครบสวโมงเนาะกับจำนวนหลายได้มันต้องให้ได้แปดหน้าที่ขึ้นแมนบ่ลสาวเล่า ครับสำหรับตัวเลขแนวทางตอนนี้ก็เอาเสร็จแล้วนะครับ<ม>เดี๋ยวแอดเพิ่นสีส่งมาให,ห้ทา้งสองเฮานะครับให้เบิ่งสา,าวเล่าพันสีแล้วแล้วให้เบิ่งเนาะว่ามันสิเหลือจากคู่เนาะสิตัดลงเหลือจากคู่แล้วครับฝันเน้นไปตัวใดเนาะครับแนวทางตัวเลขมีที่มา,า,ามหนนะ้าติดตามเด้อยสาวลาเพราะว่าเพิ่นงวดที่แล้วแตกบนล่างได้เด้โดยครับเอาพี่น้องอตอนนี้ทางแอดเพิ่นก็นกนสง่งพร้อมแล้วเนาะสคริปต์มาให้แล้วนะครับอ่าพี่น้องเอางวดที่แล้วเด้อครับโชว์ก่อน อันนี้โงงวดที่แล้วก็อน,นอว่ามันออกตัวใหนเนาะเอาครับงวดที่แล้วเพื่อนวิ่งหนึ่งกับหาพี่น้องเอฟซีครับเพิ่นวิ่งหน,งนึ่งกับหางวดประจำวันที่สิบหกกันกระดาคมหกหาที่ผ่านมาแมนบอกเ<ด>พื่อนวิ่งหนึ่งกับห่านาะสาวเล่าโดยแมนแล้ววิ่งหนึ 5, น่งกับห้าะนล้ะก็วงกลมไปที่หนึ่งเก้าลก็ะห้าศูนย์เนาะครับแต่ว่าแนวทางเพื่นนี่ครับพี่น้องเห็นชัดเจนบอครับเพื่อนวงกลมไปที่ห้าศูนย์ แต่ว่าหาสามนี่เพิ่นบ่าได้วงกุ่มนะครับพี่น้องชัดเจนบอนี่ครับเป็นเนือทางตัวเลขที่เฮาได้ออกไปคลิปก้อนนั่นนะครับถือว่าแตกบนล่างนะครับพี่น้องเอานี่เป็นงวดประจําวันที่หกที่พันมากนะครับงวดวันที่สิบหกทีพันมานะครับเอาพี่น้องเอาเข้ามาเบิง้งเนาะงวดประจําวันที่หนึ่งสิงหาคมกันเลยเนาะครับค,ครับเอารอสักครู่ครับ มาเบิ่งงวดประจำมาที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนะครับวานแนวทังตัวเลขมีที่มาคลิปแรกทั้งช่องวิไลให้โชคนะครับเสนอไปแล้วนะครับวิ่งเพิ่งวิ่งเก้ากับหกนะครับคลิปแรกพี่น้องคือสิจําได้แต่งวดนี้คลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ทยท่าสุดเพื่นอนวงกลมมาให้แล้วอ่ะสาวเล่าอ่านให้เพิ่นฟังจังก่อนอาสําหรับตัวเลขมีที่มาเนาะก็จะวิ่งไปที่ ก้ากับหกเนาะบนล่างเนาะล้วกะประกบคู่ให้ครับเก้าหนึ่งแล้วกัหกเก้าหกเนาะหกศูนย์ลวกัหกห้าเก้าสองเก้าเจ็ดและกัหกสามหกแปดเก้าสามเก้าแปดสี่หกเออหกสี่เนาะล้วกัหกเก้าห้าเอยเก้าห้าแล้วกัหกเจ็ดเนาะครับเอาครับตัวเลขแนวทาง,างนะครับเก้าเป็นลักซิบนะครับก็สิทวนอีกรอบนึงมี เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าแปดเก้าห้าแล้วก็สำหรับสุดหกเป็นลักสิบหกศูนย์หกห้าหกสามหกแปดหกสี่หกเก้าหกเจ็ดเอาพี่น้องมาบา่งตัวเลขน้ำกัดราบขึ้นตัดตัวใดแน่วงผมตัวใดแน่นะครับเอา MC, กเอฟซีชัดเจนบ่สครับอันนี้นทา่านออตัวเลข <MC S 1> ครับ ครับเห็นสัดเจนบ่ครับพี่น้องใช่ครับผลรวมกลุ่มแคปหน้าจอไว้น้ำนะครับเอฟซีเฮ้าครับแคปหน้าจอไว้น้ำครับนี่เป็นแนวทางตัวเลขมิติมาเป็นบ่สาวเล่านี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางเลขมิติมาโค้งสุดท้ายแล้วเนาะโค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยพิจารณาเดอเอฟซีทางซ่องเฮาเนาะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะแมนสำหรับแนวทางตัวเลขมิติมาประจํามวด ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะเออครับเอาไปไว้ยิ้จับสลากกินแบงเนาะสาวเล่าเนาะก่อนซีเบิร์ตเดอเอฟซีทุกคนไปหายิ้จับสลากกินแบงเอาเนาะพ่อทัดอยู่โรกสาวเล่าเมื่อนี้กะเป็นแรงของวันที่ยิบานเนาะน่าจะขาดยูโรกอีกอีกจะหลายมืออยู่ครับเอาแจมหนาจอไว้น้ำครับเอฟซีเฮ้านะครับอันนี้ท่างตัวเลขมีที่มานะครับนะครับเพิร์ลวิ่งเก่ากับหกเดอเอฟซีเพิร์ลวงกลมไปที่เก้าหกหกศูนย์ แล้วก็ตัวร่องเพิ่นก็ขึ้น6 8กับ้า9660 6895นั่นก็เป็นตัวร่องนะครับเอาสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอ,ขอบุญขอบคุณเย็บซิุกท่านนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ติดตามส่องเข้ามาเนาะเ<ก>พราะว่าจะเป็<า>ก<ค>นกดติดตามเนาะและ้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พพาดเข้าสารในเด็ดเนาะสาวเล่าเนาะเพื่อที่สิบ่พพาทเข้าสารเด็ดดีๆเนาะที่ทางส่องได้เอามาฝาก f อทุกคนเนาะ อาสุดท,ท้ายนี่สาวล่เาเขากับลาพีลาน้องเขาตัวนเอาะกับสุดท้ายนี้่ทุกคนไปก่อนกับไห<อ>้เ c ็ซสุดท้ายยูดีดมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้าเนะสาวเล่เนะสวัสดีครับ,รบสบายดี